วิธีสแกนไวรัสในโทรศัพท์มือถือซัมซุงสแกนแบบ 2 ชั้นนะครับ จะมีวิธีการทำยังไง ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงไปด้านล่างครับ ไปหาคำว่าการดูแลอุปกรณ์ และให้เราไปแตะที่คำว่าการปกป้องแอป กดเปิด แล้วก็กดสแกนโทรศัพท์ได้เลย การสแกนไวรัสจะใช้เวลามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ เรารอให้เขาสแกนไวรัสให้เสร็จก่อนนะครับ ถ้าเกิดมือถือของใครไม่มีไวรัสนะครับ เวลาสแกนเสร็จแล้วก็จะขึ้นข้อความแบบนี้ไม่พบการคุกคาม แล้วก็จะมีโล่สีเขียวแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากที่จะเข้ามากดสแกนไวรัสด้วยตัวเองบ่อยๆนะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ โดยให้เราแตะไปที่จุดไข่ปลา3จุดด้านบน กดการตั้งค่า และให้เราไปเปิด 2 อันนี้ครับ สแกนแอปอัตโนมัติรายวัน สแกนอัตโนมัติเมื่อติดตั้งแอป กดเปิด เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราออกไปสแกนแอปในส่วนที่ 2 กันต่อเลย ให้เราทำการปิดแอปนะครับ และให้เราเข้าไปที่ Play Store แตะที่รูปโปรไฟล์วงกลมด้านบน เลือก Play Protect ตัวนี้นะครับ และให้เรากดสแกนได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ